ไม่ได้ ไม่ได้จิ้งจกแบบนั้นสักหน่อย ไม่ใช่จิ้งจกน้องไม่ใช่จิ้งจกสักหน่อย พี่ขออีเจ ใจเย็นมิว ทำไมถึงต้องทำตัวน่ารักขนาดนี้ล่ะคะเดี๋ยวน่ารักแบบนี้เดี๋ยวหนูก็รักซะหรอกทำตัวน่ารักแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวก็รักซะหรอกค่ะ
5 minutes later.
เลย ขอสันเจริญให้กับสุลต่านของเรานะคะ สันเจริญค่ะ ขอบคุณสำหรับดูเลยนะคะพี่โคอีเตขอบคุณที่ค่ะที่ค่าเสียหายครับไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ขัดเลยค่ะทุกคน พอแล้วใจเย็นๆเก็บเกินไปเก็บเกินไป
A few moments later.
เอาหนึ่งหรือสอง กี่ไฟ หัวใจมันก็โอ้รู้จัก พี่ขอให้เต้ นะ พี่โคอิเตะค่ะพอได้แล้วค่ะ พอเถอะพี่คิงอย่าเพิ่งไปพี่คิงอย่าเพิ่งไปสิคะอยู่
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし、やっていこう。家探そうか。どっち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 逆どっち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 。え、逆。あ、あー。